รับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
เดี๋ยวผมดูแผน
นี่ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ
ดูวิธีวางแผนมาทำยังไง
มา
กล้องพี่เอกตั้งใจจริง
ก็ ฮะ
เพื่อ
เห็นพี่ไหมเอ่ย
ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ
แล้วก็ขึ้นคู่ตัวนี้
เรา
งู
2 3
ลุยกันเลยดีกว่า
นี่ตรง
ตอนนี้ผม นี่ เราเอาเหล็ก
เออ
ตอกมันปุ๊บตอกกันนี้เลย
เออ
เชื่อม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 ปุ๊บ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 
เออ
แล้วก็
อะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทางโน้น
เออ
ให้สุดนี้เลยนะเชื่อมเชื่อมใส่นี่เลย
เออ
แล้วก็
ถูก
เอากันนี้ประมาณสัก
สองข้างล่างสองข้างบนสอง
สูงประมาณสัก
เอาสี่เส้นอ่ะ
เมตรหนึ่งเนาะ
แล้วมันเอา
ได้ไหม
มาดูทีมงานระวังแผน
เสมอเนาะเสมอดูซิงเนาะ เสมอดูซิงหรือเปล่า
ฮะ
เสมอดูซิงหรือเปล่า
ดูซิแผ่นเดียวเหรอ
เม็ดนึงอ่ะเหล็กเอาบนหรือเปล่า
ใช่
เออ
ใช่พี่เอกใช่
โอเค
ใช่
ก็ตีสัก
ข้างล่างสองเส้นเนาะ
ใช่
บนสองเส้นเนาะ
ใช่
โอเค
ล่างสองบนสองเลยเนาะ
ระแนงสองเส้น
ข้างล่างนี้จะเอาไว้ยิงลูกซิ่งข้างบนจะไว้ยิงระแนง
โอเค ข้างล่างก็ลอยๆหน่อยเนาะลอยๆหน่อยหรือเปล่า
คือประมาณนี้
ล่างก็ลอยๆหน่อย
ถึงพื้นเลย
ฮะ
ให้มันพ้นสัก5 เซนเนาะ ให้มันโล่งๆเนาะ
เออ เออใช่
ให้อันถ่ายทีเนาะ
เออ
แล้วก็ เผื่อไว้สักหน่อยนึงแล้วก็ ช่องว่างเนี่ยระหว่างแผ่นลูซิ่งก็เอาไว้สักประมาณนี้
เออ เออ
สัก20 เซน
เออ
เราอย่าเอาแบบว่าให้ติดกันเกินไป
ระหว่าง อาลูซิ่งกับไม้ระแนง
เออ อืม
ประมาณสัก20 เซน
จะมีรูตรงนี้
อืม
ระบาย
อ๋อ
อืม
จะสวยว่าไง
ใช่
ได้ไหม
ดีอยู่
ดีนะ
ใช่
ทางนั้นก็จัดดิ
เอาคนนี้มานี่นะมานี่ก่อนนี่
เอาเหล็กนี้เลย
นี่มันกบเลยใช่ไหม
ฮะ
นี่มันกบเนาะ
นี่เลยเอามองนี้เขานะ
เออเอาตัวนี้เป็นหลักเนาะอันนี้เนาะ
อันนี้เป็นหลักเลย
โอเคเอา
ใส่นี่เลยเป็นประตูนี่
ประตูจะอยู่ตรงนี้ครับ FC
เออ โอเค
แม่ถ่ายรูปด้วยนะ
ออกตัวเนาะออกนี่เลย
จ้าจ้า
พอออกประตูนี้มาปุ๊บทำกับข้าวผัดอะไรตรงนี้เนาะ
อืม อืม
ผัดเสร็จจะเดินเข้าห้องน้ำเปิดประตูตรงนี้
ได้
เดินออกได้เลย
อืม
มันแคบไป
เนี่ยผมลองเดินไปดู
นะ
ห้องน้ำอ่ะ
ได้อยู่มัน
เปิดประตูด้วย
ได้
อยู่ตรงกลางเลย
นะเปิดแล้วนี่
เพราะว่ายับมาอีกแต่ผม
ฮะ
ยับมาอีก
มันเสริมเล็กไม่ได้อย่างนี้นี่สมมติของคุณเล็กเออมัน
เนาะ ได้อยู่เนาะพื้นที่แค่กันเอาหัวอาหารเนาะแล้วก็
เสริมเล็กอ่ะ ใช่แค่ทำข้าวน้อง
อันนี้เราก็มีประโยชน์ใช้สอย
ว่า
ใช่
อยู่เนาะ
ตรงนี้ไว้เครื่องปรุงตรงนี้ไว้เตาแก๊ส
ครับ ครับผม
เอ้ยเตาก่อเตาตรงนี้ก่อดังไฟ
เตาไฟ
เดี๋ยว
ดังไฟข้างนี้ก่อน
ได้
ดังไฟข้างนี้ไว้เครื่องปรุงตรงนี้
อืม
ไว้ถ้วยจานฝั่งนี้
เออ
ได้
เวลาก่อไฟนึ่งข้าวก็ก่อตรงนี้ก็อากาศก็จะโล่งถ่ายเทไปข้างหลัง
จัดเลยใช่
ใช่
ยอดเลย
สวยเลยเนาะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
ก็มุมนี้จะมีพื้นที่สำหรับเปิดประตูออกมา
อ่า
นะครับตรงนี้ก็จะมีประตูหนึ่งบานสำหรับเปิดออกไปด้านหลัง
เดี๋ยวเอาเครื่องตัดมาเลย
อืม
เพราะบริเวณนี้เราจะกั้นหมดเลยนะครับ กั้นรอบเลย อลูซิ่งรอบปุ๊บด้านบนจะเป็นไม้ระแนง ตัดเลยเหรอพี่เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ออกมาเลยนะ
จัดเลย ครับผม
ผมไปเอาอุปกรณ์ก่อน
2 2 4 5
เดี๋ยวผมไป
2 4 5
เฮ้ย
อะไร
อย่างหนักเลย ห้าผมตกใจเลย
ตกใจปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
มันอยู่ของมันด
เดี๋ยวโดน
ี
เห็นไหมเอาคืนแทนให้แล้ว
บาปเอื้อน
มา
ใช
บาป
เกาะขาคอยอ่ะ
่
คอยกำลังงูอยู่
เตรียมเอาสายไฟออกมา
FC ตกใจสุดครับผมเมื่อกัปตันลากสายไฟโดนเท้าผม ตรงนี้มีงูไงงูมัน
ๆหมูไม่มี
ไม่มีจ้ะ
โอ้มุกนี้พี่นายเล่น
เหรอ
ไม่พี่ปอนไม่
จนเบื่อแล้ว
แล้ว
อยู่ไงวันนั้นมันอยู่ตรงนี้เลยงูน่ะ
เหรอ ตัวนั้นอะไรนี่หาคุยนั่นน่ะ
นี่ป่ะ
มันก็วิ่งทางเก่ามาเลยออกมาจากนั้นหลังยัง นะครับผมก็เริ่มงานนะครับผม FC
ก็มัน
นี่เนาะ
เห็นงานของเราเนาะก็ตามนี้เลย
ใช่
นะครับก็ วันนี้คาดว่าน่าจะเสร็จไหมไม่น่าจะเสร็จนะ
เดี๋ยวไม่มีอะไร
ฮะเฮ้ยจะไปพูดขนาดนั้น
ไม่มีอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเห็นไหมครับขวัญ
อะไรเหรอ
เกือบเรือจะชื่อกัปตันนะครับผม
อย่าเพิ่งถือไว้ก่อน
โอ้
โอ้โห
วันนี้เป็นอะไรว่าวันนี้ว่าพ่อ
2 4 5ครับ
โอ้ขวัญเสียหมดเลย
เย็นพ่อเดี๋ยวดูเลย
เฉียดตาไปนิดเดียวเมื่อกี้นี่
โอ้ขวัญเสียหมดเลย
เรื่องเงิน 5,000 ลง
ตัด 2
เอ๊ะพี่บ่าว
ตัด2 4 5กับ 2 4 2
กำลังเตรียมปลั๊กไฟให้ทีมงานครับพี่
เกือบเลยติดชื่อนะครับเอกกี้วันนี้โหดจัดนะครับผม
ขวัญเสียหมดเลย
เป็นความได้
เฮ้ย
จัดเต็มอย่างเดียว
ไม่ ผมก็ไม่
เรียบร้อย
เดี๋ยวเขาก็ทำหาเสียงอีก
ได้คิดว่า
เสียงอะไร
จริงนั่นไง
เสียงเคาะเหรอ
พูดมาในขาดคำ
เดี๋ยวอีกแล้ว
ล่าสุดนะครับผม วันนี้มีอะไรแปลกๆกันนะ
เตรียมแกะต่อสายไฟไว้เลยครับ FC
แค่นี้
เดี๋ยวผมทำรีบนะ เดี๋ยวผมก็จะอยู่ข้างนอกก่อนอยู่เดี๋ยวเหงาครับเสีย เหงาจัง
FC ก็เตรียมตัวลุยเลยเนาะ
มาตัดก่อนก็ได้
ดูเลย
ครับผม
มีตู้เหรอ
ตัด
จอทำไมมันเป็นเขียวๆ
เดี๋ยวเราค่อยเชื่อม
เป็นไรพี่บ่าว
จะทำงาน
ก็มาถึงไม่รอช้านะ FC รีบลุยตัดลงตัดเหล็กเลยเนาะ
ตัวนี้บอกพี่
อือฮึ
ใครมีดวะ ใครมีดไปชู
ผมเห็นอยู่นะ
เมื่อวานเหรอ
นั่นไงอยู่ตรงนั้น
เหรอ
เมื่อวาน
ใช่ป่ะเมื่อวานเหรอ
ครับ
ครับผม ว่าแล้วผมดูก่อน
โอเคครับ FC ก็
น้องไอ้ระวังขานะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ฝากไว้ตรงนี้เนาะวางแผนงานของเราก็จะทำประมาณนี้นะ FC
มีไหมปากกา
นะครับ
ผมไปหาปากกามาไว้ให้ก่อน
เอาเล็บขูดเลยนะ ดู สุดยอดเลย ระวังนะ
ต้องขอบคุณนะเนี่ย
โอ้โหน้องไอซ์สุดยอดเลย โอ้โหใช้ขารับให้ด้วยอ่ะ
ได
โอ้โหสุดยอด
้
ไม่ธรรมดาเนาะ
นี่ดิ
น้องป้อนล่ะ
โอ
ป้อนขาใหญ่เห็นมันมีรับแล้ว
้
คนได้อยู่
ตกใส่ปุ๊บนี่หมด
ใส่ปุ๊บแล้วก็เชื่อม
เดี๋ยวเลย
เฮ้ยมิตาหายเอ้ย
ได้ไหม
เดี๋ยว
หืมนี่ป้าหายเหรอ
เขาบอกกล้าบอก เขามีกับยายปะ นู่นเขานี่หน่อย เออ
เดี๋ยวรอพี่เอกตัดเหล็กก่อนครับ
ดูทำริมหน่อยริมมี
FC ตอนนี้ผมเตรียมหมวกมาอยู่อาจจะได้ช่วยเชื่อมด้วย
ตาทุกวันเลย ผมพายายย้ายขอบพระหน่อย
ไอ้หันกล้องมาฝั่งนี้นะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
นะผมก็ เดี๋ยวผมจะทำลิ้น
ลุยงานกันแต่เช้าครับ
ครับผมเช้าเหรอ เช้ากับวันบ่าย โอ้โหกันเลย เนาะ หาเล่มไม่เจอ
เพราะว่าต้องบอกว่าเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กหนาจริงๆนะ
ปึ๊บเลยอย่าง
นะ
เฮ้ย
แค่เลยคุณนะ
เป็นเหล็กหนามากครับ FC ตัดแทบไม่เข้า
ครับผมนาจน
งัดขึ้นไหม เยอะไหม
รับไหม
รับเลยพอดีนะ
ไม่ได้เพราะมันตัวนั้นต่อกันแล้ว
อ๋อมันดันไม่ขึ้นเนาะ
เอาให้
เกี่ยวสักหน่อย
อ่ะ ปิดให้หน่อย
เดี๋ยวสิยาวไปนิดนึงเดี๋ยวตัด เอาปลายออกนิดหน่อยครับ
น้องไอ้ลบ
ก็เริ่มงานนะครับในส่วนของห้องครัวบ้านน้องๆเนาะ จุดที่จะ กั้นนะกั้นห้องเราก็ตัดเหล็กสานก่อน ยังไงเดี๋ยวรอดูครับวันนี้ว่าพวกเราจะทำออกมาแล้วลักษณะเป็นยังไงเนาะ
ด้านขวา
คลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะสวัสดีครับ